ธรรมะก็คือสัจธรรมหรือความเป็นจริง
ครับ
ในตัวตนเราเนี่ยมีความเป็นจริงอยู่สองอย่างคือตัวที่มาแล้วไปกับตัวที่ไม่มีตัวตนแต่ว่ามันเป็นอมตะทั้งอายุและสภาวะตัวนั้นเราเรียกว่าจิต
ครับ
จิตคืออะไรจิตคือพลังงานซึ่งทำหน้าที่รู้
อืม
เช่นไปอยู่ที่ตาทำให้มองเห็นไปอยู่ที่หูทำให้ได้ยิน
ครับ
ไปอยู่ที่จมูกทำให้ได้กลิ่นตัวนี้เราเรียกว่าเป็นตัวจิต
อืม
ถ้ารู้สักแต่ว่ารู้และมียึดหมายในรู้คือไม่ต้องเอาไปปรุงแต่งเห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่ายินอย่างนี้เป็นพุทธจิต
แล้ว
คือจิตที่รู้ความเป็นจริงว่าตัวตนของมันนะว่างคือสุญญตาภาวะ แต่มันเป็นความว่างที่มันรู้จักจัดระบบจัดระเบียบว่า
ครับ
ถึงตอนนี้ผสมพันธุ์นะถึงตอนนี้จะผสมพันธุ์ต้องมีตัวอะไรมาล่อต้องมีอะไรคือมันเป็นไปของมันเองอะ
ครับ
ธรรมะคือสัจธรรมหรือความเป็นจริง
ครับ
ความเป็นจริงแห่งห้วงทุกข์ก็คืออะไรก็แล้วแต่ ที่สภาวะว่างๆก่อกำเนิดขึ้นสิ่งนั้นล้วนเป็นความไม่เที่ยงสิ่งนั้นล้วนเป็นความเสื่อม
ครับ
ต้องมาเข้าใจอย่างนี้ก่อนให้รู้ว่าในตัวเราเนี่ยมีสภาวะซึ่งเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ
ครับ
คือเป็นตัวสุญญตาภาวะอยู่ต้องการให้รู้ตัวนี้ถ้าจะรู้ไม่ใช่แปลว่าคุณรู้ทั้งหมดเพราะคุณจะรู้ทั้งหมดคุณก็รู้ไม่ได้
อืม
เพราะคุณไม่ได้เกิดมาทุกรอบของการกำเนิด
อืม
และคุณก็ไม่มีปัญญาจะบันทึกทุกรอบของการกำเนิดได้
ครับ
ถูกหรือเปล่า
ครับ
ถึงรู้ไปก็ไม่เกิดประโยชน์แต่ถ้าคุณรู้จักปล่อยวางสิ่งที่คุณรู้ว่าคุณรู้อะไรก็ช่างมันไม่มีเที่ยงสักอย่าง
อืม
อย่างนี้เข้าใจแล้วป่ะ
ครับ
นั่นแปลว่าคุณไม่ยึดติด
ความรู้ที่เคยยึดถือว่ามันถูกต้องวันหนึ่งมันอาจจะผิดก็ได้
ก็ถูกไงก็ถูกไงจริงเฉพาะเวลานั้น
สิ่งที่คนเชื่อว่า สิ่งที่คนเชื่อว่าผิด ผ่านไปพันปีมันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูก
อาจจะถูกก็ได้เพราะอะไรเหตุและปัจจัยมันเปลี่ยน
อืม
อย่างนี้เข้าใจป่ะ
ครับ ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้จะ
นี่คือหลักสัจธรรม จิตสู่จิตก็คืออะไร จิตตัวนี้หมายความว่าจิตรู้แจ้งถึงความไม่เที่ยงในการรับรู้
ครับ
ถ้าปล่อยได้มันก็เป็นสุญญตาสุญญตาคือมีสภาวะว่างเหมือนกันทั้งเขาทั้งเราเป็นเอกคตาสู่ความเป็นหนึ่งเดียว
ครับ
อย่างนี้เข้าใจป่ะ
ถ้างั้นเวลาอาจารย์สอนลูกศิษย์ด้วยวิธีจิตสู่จิตก็คือสอนตัวเนี้ย ก็คือตัว
อาจารย์ปล่อยจิตว่าง จิตก็ปล่อยลูกศิษย์ก็ปล่อยจิตว่างว่างต่อว่างมันคือสุญญตาแล้วสุญญตามันคือพุทธจิต
อืม
พุทธจิตเนี่ยมีอยู่แล้วในทุกอนูในมหาจักรวาล ในทุกอนูแห่งความว่างทุกอนูเลยทุกอนูเลยมันมีพุทธะคือความรู้แจ้งเป็นไปของมันเช่นนั้นเอง มันมีพลังของมันเอง
ครับ
มันถึงความบริสุทธิ์ของมันเองแต่หลายๆอนูซึ่งมีพลังเล็กๆน้อยๆนี่รวมเข้าเป็นพลังมหาศาล มหาการุณิโกนาโถก็คือหลายๆอนูรวมกันเป็นพลังมหาศาล
ครับ
เหมือนลมรวมกันแล้วเป็นพลังไหม
ครับ
เป็นหรือเปล่า
เป็น
น้ำรวมกันแล้วเป็นพลังไหมอย่างนี้ต่างหาก
ทำลายก็ได้
ถูกต้องสร้างสรรค์ก็ได้ทำลายก็ได้
สร้างก็ได้
มหาการุณิโกนาโถแปลว่าเมื่อรวมกันแล้วเป็นพลังมหาศาลเอกคตาคือทุกอนูมีคุณสมบัติเหมือนกัน
ครับ
คือมันมีความรู้แจ้งของมันอยู่จัดระบบระเบียบของมันเอง
ครับ
โดยที่ว่าเราไม่ใช่ไปทำมันขึ้นได้
ครับ
เราไม่ใช่ไปทำร้ายมันได้
ครับ
กุศลแปลว่า จิตที่รู้แจ้ง
ครับ
ว่าในทุกอนูในมหาจักรวาลมีสิ่งนี้อยู่
อืมนี่คือบำเพ็ญกุศล และถ้าบำเพ็ญธรรม
บำเพ็ญธรรมธรรมะก็แปลว่าปกติ
ครับ
ความเป็นปกติของมันก็คือในตัวภาวะแห่งความว่างนั้นมันมีความรู้แจ้งอยู่
ครับ
ถูกไหมมันมีพลังอยู่
ครับ ครับ
ถูกไหมมันถึงถึงความบริสุทธิ์
ครับ
แต่ที่นี้หลายๆอนุรวมกันเข้ามันก็เป็นสิ่งนู้นเป็นสิ่งนี้และขึ้นอยู่กับปัจจัยที่มาอะไร
ครับ
ประกอบกันเข้า ไอตัวแตกต่างอ่ะก็เหมือนอะไรเหมือนอนุภาคไฟฟ้า
ครับ
มันเข้าตู้เย็นเข้าทีวีเข้าอะไรเราจำเป็นต้องรู้หรือเปล่าว่าอนุภาคไหนที่มาจากสายไฟตรงไหนที่มันเข้ามาสู่เครื่องนี้เครื่องนั้นออกแล้วไปตรงไหนเนี่ย แล้วมันเรื่องที่รู้แล้วมีประโยชน์หรือเปล่า
ครับ
ธรรมะต้องปฏิบัติอย่างไรใช่ไหม
ครับ
อ่ะ เขามีสามสเต็ป
ครับ
ศึกษาบำเพ็ญปฏิบัติ
อ่า
ศึกษาคือศึกษาไม่ต้องไปเอาจากนอกตัวเอาที่ตัวเราเนี่ย
ครับ
ศึกษาถึงความไม่เที่ยงแห่งความเป็นตัวตนเพราะสัพเพสังขาราอนิจจาอะไรก็แล้วแต่ที่สุญญตาภาวะก่อกำเนิดขึ้นสิ่งนั้นไม่มีเที่ยงเลย
ครับให้รู้หลักตรงนี้ก่อน
แล้ว ต้องให้รู้หลักตรงนี้ก็คือจี้มาที่ตัวเราเลยไม่ต้องเอานอกตัว
ครับไม่ใช่ไปศึกษาตำรามากอง
ไม่ต้องเลยเอาที่ไหนตัวเราเนี่ยเพราะตัวเรามันเป็นอาจารย์
หนึ่งพันเล่ม อืม
หนึ่ง กายานุปัสสนาสติปัฏฐานที่เขาเรียกสติปัฏฐานสี่ก็คือให้รู้ความเป็นไม่เที่ยงของความเป็นตัวตนเนี่ยสี่อย่างคืออะไร
ครับ
หนึ่ง ความเป็นตัวตนของเราเนี่ย ตัวเราเนี่ยอันประกอบด้วยดินน้ำลมไฟมันมีอายุไหม
อืม
มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่ระดับไปใช่หรือเปล่า
ครับ
ใช่หรือเปล่า
ครับ
นี่คือความไม่เที่ยงใช่ไหม
ครับ
มองที่ตัวเราไม่ต้องมองตัว นอกตัวเราสอง เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนาคือความรู้สึก
ครับ
หรือที่เราเรียกว่านามขันธ์ทั้งสี่
อืม
เมื่อกี้นี้รูป
ใช่ครับ
รูปแล้วก็นามอย่างนี้เข้าใจป่ะ
เข้าใจครับ
รูปหนึ่งไม่เที่ยงนะนามอีกสี่
นามสี่
ก็ไม่เที่ยง ต่อไปจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานสิ่งที่เรารับรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจสิ่งที่รับรู้หมายความว่าตารับรู้รูปหูรับรู้เสียง
ครับ
จมูกรับรู้กลิ่นลิ้นรับรู้รสกายรู้ร้อนหนาว
ครับ
สมองจำคิด มาแล้วก็ไปทั้งสิ้นใช่หรือเปล่า
อ่านี่สอง
ใช่หรือเปล่า
ครับ
สามแล้วนะนี่สามนะจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานสี่ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ธรรมชาติแห่งการได้มาไม่ว่าเป็นลาภเป็นยศเป็นสรรเสริญ
ครับ
เป็นสุขล้วนมีตัวตรงกันข้ามทั้งสิ้นจริงไหม
ครับอืม
มีลาภก็เสื่อมลาภ
ครับ
มียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์
ที่เรียกโลกธรรมแปด
อ่าที่เรียกว่าโลกธรรมแปด
ครับ
นี่ ตัวนี้เราคืออะไรตัวนี้เราคือศึกษาตน
อืมอันนี้คืออย่างแรก
ศึกษาความไม่เที่ยงสี่ตัวนี้เราเรียกว่าศึกษาตนบำเพ็ญตน
ครับ ครับ
ย้อนมองเข้ามาที่ตัวเราว่า
ครับ
ในชีวิตความเป็นอยู่ของเราวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยเราก่อบาปเวรทางความคิดทางปากและทางการกระทำ ซึ่งรวมแล้วเป็นอกุศลมูลสิบ
อืม
เหตุที่ทำให้จิตมันแกว่งไปแกว่งมาสิบตัวเนี่ย
ครับ
ท่านก่อมันอยู่ตลอดหรือเปล่า
อืม
เรียกว่าก่อกรรมอะ
ครับคือรู้รู้จากตัวเองก่อน
ศึกษาจากตัวเองทั้งสิ้น
แล้วก็สองก็คือมองย้อนกลับมาว่า
สองนี่มองดูว่าก่อบาปเวรจากตัวเอง สามทางรวมเป็นสิบประการนี้หรือเปล่า ความคิดโลภโกรธหลงไหม
ครับ
ง่ายๆปากพูดเท็จพูดหยาบพูดเพ้อเจ้อนินทาว่าร้ายหรือเปล่า
อืม
เป็นเจ็ดละ
ครับ
กาย ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักทรัพย์ล่วงประเวณี
อืม
เห็นไหมรวมเป็นสิบตัวนี่เรียกว่าบำเพ็ญบำเพ็ญคือย้อนมองเข้ามาในตัวเราว่า
สิบอย่าง ครับ
เราก่อบาปเวรอันจะเป็นเหตุให้เราต้องไปเกิดอีกเรื่อยๆเนี่ยสิบตัวนี้ก่ออยู่เป็นประจำไหม
ให้เราพิจารณาไปทีละข้อทีละข้อทีละข้อ
ก็ถูกไงนี่สองเลยไหม
ว่าเราทำไม่ทำอืม
ศึกษาบำเพ็ญบำเพ็ญคือการแปรเปลี่ยน
ครับ
แปรเปลี่ยนไอ้ตัวที่เคยทำไม่ดีทางอะไรทางความคิดทางอะไรเนี่ย ต่อไปสามปฏิบัติ
ครับ
ปฏิบัติมันมีสองอย่าง ปฏิบัติเพื่อเป็นการเพิ่มบารมี บารมีคือทำให้เราทำอะไรแล้วมันได้ง่ายๆขึ้น
ครับ
สิบตัว สร้างบารมีสิบอย่างสร้างเป็นไหม
บารมีสิบ อืมมีอะไรบ้างครับ
ทาน
อ๋อ
คนเรายิ่งได้มากก็ยิ่งอยากได้มากถ้าไม่ฝึกให้เนี่ยมันก็จะเอาอย่างเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นฝึกให้ทาน
ครับ
เห็นไหม
ลดความอยากในใจตัวเอง
ลดความอยากในตัวเองให้มันน้อยลงไปในการให้ทาน
ครับ
ศีล
อ่า
ศีลแปลว่าปกติของจิต
อืม
ความเป็นปกติของจิตคือต้องสะอาดสว่างสงบ
ครับ
เวลามีอะไรมากระทบรู้ทันหรือเปล่าสิ่งที่มากระทบไม่เที่ยงทั้งสิ้น
ครับ
รู้จักปล่อยวางไหมถ้าปรุงแต่งต่อมันจะกลายเป็นอะไรเครื่องร้อยลัดที่มามัดจิตสะอาด
ครับ
จิตมันสะอาดอยู่แล้ว แต่เพราะเราไปปรุงแต่งว่านี่เป็นเรานี่เป็นของเรา
ครับ
ไอ้ตัวนี้ต่างหากเขาเรียกตัวกิเลส
อืม
กิเลสคือเครื่องเศร้าหมอง
ครับ
อันเกิดจากการที่เราไปยึดติด
อืม
อย่างนี้พอเข้าใจป่ะ
ครับมีทานละรักษาศีลเสร็จ
อ่าศีลเนคขมมะเนคขมมะแปลว่าบวชจิต
ครับ
คุณต้องรู้ว่าธรรมชาติของจิตคุณเนี่ยไอตัวรู้เนี่ย
ครับ
ตัวมันเนี่ย มันเป็นสุญญตาภาวะ มันเป็นพระพุทธอยู่แล้วมันเป็นพระธรรมอยู่แล้วมันเป็นพระสงฆ์อยู่แล้วอย่างนี้เข้าใจไหม
ครับ
หมายความว่าจิตที่ไม่มีสงสัยจิตที่ไม่มีกังวล
ครับ
จิตที่ไม่เห็นผิด รู้ว่าสภาวะสุญญตากับจิตอันเดียวกัน
อืม
มาอยู่ในตัวตนเรียกว่าพุทธจิตแต่อยู่นอกตัวตนเรียกว่าสุญญตาภาวะหรือเรียกว่าธรรมชาติ
ครับ
ชัดไหมอย่างนี้ชัดไหม
ครับ
รับธรรมก็คือให้รู้ว่าในตัวจิตเราเนี่ยกับตัวเนี้ยมันอย่างเดียวกัน
ครับคุณสมบัติเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นบวชจิตก็คือให้รู้ว่าจิตคุณกับสุญญตามันมาที่เดียวกัน จิตปกตินี่ก็คือจิตที่สะอาดสว่างสงบมีอะไรมากระทบไม่ปรุงแต่งรู้สักแต่ว่ารู้อย่างนี้เข้าใจป่ะ
ครับ
นี่คือการบวชจิต
นี่ก็สาม
สามละเนคขมะสี่ปัญญา
อ๋อครับ
ปัญญาแปลว่าพุทธจิตอย่างไรอ่ะพุทธจิตรับรู้แต่ไม่รับเก็บ รู้สักแต่ว่ารู้รู้ว่าสิ่งที่มากระทบไม่เที่ยงทั้งสิ้น
ครับ
ผู้มีปัญญาก็คือผู้ที่รู้ว่าสิ่งที่มากระทบไม่มีอะไรเที่ยงเลยนั่นแปลว่าท่านถึงซึ่งพุทธจิตแล้วรู้แล้วรู้จักปล่อยวาง
ครับ
ห้าวิริยะ
วิริยะ
ทำความเพียร
ครับ
เพราะคนเราเนี่ยไอตัวกิเลสเนี่ยมันจะทำให้ความเพียรเราเสียอยู่ตลอดนะมันทำให้เราเขวตลอดนะนั้นถ้าไม่มีความพยายามแล้วไปไม่ได้
ครับ
หกความอดทนถ้าไม่อดทนมันจะพยายามได้ไง
อืม
นะ เจ็ดสัจจะดูที่ฟ้าดิน
ครับ
ฟ้ามีแต่ฟ้าก่อเกิดดินอุ้มชูแต่ธรรมชาติไม่มีปากมันเลยสร้างคนขึ้นมาเป็นปากเสียงแทน งั้นคนถ้าจะให้ดีก็เอาอย่างฟ้าเอาอย่างดินมีแต่ให้
ครับ
ไม่ใช่เอาเข้าตัว
ครับ
มีแต่ปล่อยออกไป
สัจจะจริงๆไม่ได้แปลว่าคำพูด หมายถึง
ตรง
อ๋อ
สัจจะมันแปลว่าตรงตรงอย่างฟ้าตรงอย่างดิน
อืม
เพราะไม่ว่ามึงจะชั่วหรือดีกูช่วยให้มึงทั้งนั้น
อืม
โดยไม่ยึดถือไม่ยึดถือว่าความเป็นมึงเป็นกูเพราะสภาวะทั้งมวลล้วนมาจากสุญญตาภาวะทั้งสิ้น
ไม่ได้แยกดีเลว
อย่างนี้ ไม่ได้แยกดีเลย
ว่าคนเลวฉันไม่ให้ฝน
ไม่มีไม่ว่าชั่วกูไม่ให้ฝนมึงชั่วกูไม่ให้อากาศมึงไม่มีเลย
อืม ให้หมด
ต้องเอาอย่างธรรมชาติ เนี่ยเขาเรียกสัจจะ
ครับ
ต่อไปอธิษฐานนะหมายความว่าธรรมชาติเนี้ย มีแต่มีแต่ให้มุ่งมั่นเขาสร้างคนสร้างตัวตนมาเลยเพื่ออะไรเพื่อทำหน้าที่แทนเพราะอะไรเพราะเขาไม่มีปาก
อืม
อย่างนี้เข้าใจหรือเปล่า
ครับอธิษฐานจริงๆนี่แปลว่าอะไรครับ
อธิษฐานมุ่งมั่น
มุ่งมั่นตั้งใจ
ธรรมชาติเนี่ยมุ่งมั่นที่จะสร้างคนสร้างอะไรเนี่ยเพื่อมาพัฒนาโลก
ครับ อย่างนี้เราเราให้เราเข้าใจสภาวะตัวเองว่า มองดูธรรมชาติ
เราเนี่ยคือส่วนหนึ่งที่ธรรมชาติสร้างมาเพื่อให้พัฒนาโลก เพราะธรรมชาติที่ที่สร้างฟ้าสร้างดินเนี่ย
ครับ
เขาเป็นแบบฉบับเป็นอาจารย์ให้เราอยู่แล้ว เพราะเขาให้อะไรก่อกำเนิดอะไรเขาไม่ได้คิดทดแทนเขาไม่ได้คิดถึงบุญคุณเขาไม่ได้บอกว่านี่ของฉันนั่นของเธอเขาไม่ได้พูดเพราะเขาไม่มีปาก งั้นจึงสร้างไอ้มนุษย์ที่มีปากนี้มาทำหน้าที่อธิบายให้สรรพสัตว์หรือเป็นผู้นำของเหล่าสรรพสัตว์
ครับ
นี่คือหน้าที่ที่เขามอบมาเขาสร้างมา
ครับ
อธิษฐานนะ
ครับ
เมตตา
ครับ
เมตตาแปลว่าคิดดีปรารถนาดีอยากให้เขาได้ดีมีสุข
ครับ
เมตตาแปลว่าให้อภัยเอื้อเฟื้อไม่โต้ตอบ เมตตาแปลว่าเห็นทุกคนอื่นเหมือนเช่นทุกตัวเอง เนี่ยมีไหมคือตัวเมตตา
ครับ
ตัวที่สิบอุเบกขาอุเบกขาหมายความว่าปล่อยวางซึ่งการยึดติดในสี่ลักษณ์ อาตมารักตัวกูของกู
ครับ
ถ้ามีของกูแล้วไปไม่ได้ เพราะมันมีที่ยึดซะแล้วมันไม่ไปแล้ว
ครับ
มันไม่เป็นสุญญตาอย่างนี้เข้าใจว่า
ครับ
ปุคลักษ์ ปุคลักษ์ตัวนี้คือบุคคลบุคคลมันย่อมาจากปุติบวกคนปุติแปลว่าเน่าเหม็นคนแปลว่าผู้บริโภค
ครับ
บุคคลแปลว่าผู้บริโภคของเน่าเหม็น ทั้งตัวมีแต่ขี้ ขี้ตีนขี้หัวขี้ไข่ขี้อะไรสารพัด
ครับ
ขี้ฟันทั้งตัวมันมีแต่ขี้
ครับ
บุคคลแปลว่าผู้บริโภคสิ่งเน่าเหม็น นี่คือปุคลักษ์
ครับ
สัตวลักษณ์
อ่า
สัตวะแปลว่าผู้คล้องอยู่กับกิเลส
ครับ
ลักษณะของคนที่คนก็ดีสัตว์ก็ดีเนี่ยเข้าข่ายเป็นผู้ที่ติดอยู่ในกิเลสทั้งสิ้น
อืม
แปลว่าเกิดมามึงก็ติดกิเลสแล้วเพราะกิเลสทำให้มึงเกิด
ครับ อยากสบายอยากสวยอยากรวยอยากเก่งอยากหล่ออยากดีอยากเด่นอยากดัง
น่า ตัวสุดท้ายชีวลักษณ์ชีวลักษณ์ก็คือโลกธรรมแปด ถ้าท่านติดในสี่ลักษณ์นี้แล้วท่านไปไม่ได้
ครับ
ผู้ที่จะบรรลุถึงนิพพานจะต้องออกจากสี่ลักษณ์ความเป็นหนึ่ง ความเป็นตัวกูไม่มีสองความเป็นบุคคลเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องไม่มีเพราะแต่ละสิ่งล้วนมาจากสุญญตาทั้งสิ้น ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสี่เนี่ยเข้าสู่สุญญตาหมด ปฏิบัติต่อไปคือคุณคุณต้องทำบารมีสิบยังไม่พอคุณจะต้องปฏิบัติตัวต่อไปนี้ที่คุณจะต้องทำรู้รักษาศีล
อืม
รู้ดำเนินเบญจธรรม
ครับ
รู้ดำเนินคุณธรรมแปดรู้ดำเนินคุณสัมพันธ์ห้า
อืม
รู้ควบคุมอารมณ์
อืม
รู้ป้องกันความเคยชินรู้จักขจัดอุปกิเลสอนุสัยและสังโยชน์
อืม จริงๆทุกอย่างของแปดสี่หมื่นพระธรรมขันธ์นี่รวมอยู่แค่นี้
รวมอยู่ที่ตัวไหนฮิริโอตปะ ตัวเดียวเลย
สั้นกว่าอีก
ตัวเดียวเลยฮิริโอตปะ
ตัดไอ้สิ่งที่พูดมาทั้งหมด
คุณทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณมีความละอายเกรงกลัวต่อบาป
ครับ จบเลย
จบเลยไม่ต้องมีกี่ขันเลย เกลี้ยงเลย
ครับ
เพราะที่แท้แล้วทั้งเขาและเรามาจากสุญญตาภาวะเดียวกัน
ครับ
ถ้ารู้อย่างนี้แล้วเอาไปทำไม ก็ในเมื่อเราและเขามันมีที่ไหนเรา
ครับ ละอาย ที่จะทำบาป
เกรงกลัวต่อบาปบาปคืออะไร บาปก็คือตัวที่ทำให้คุณต้องไปทนทุกข์ต่อ เพราะถ้าคุณยึดคุณต้องมา
ครับ
มาก็คืออยู่ในห้วงทุกข์ โลกธรรมโลกะแปลว่าห้วงทุกข์
ครับ
ถ้าคุณติดยึดคุณต้องมา
อืมครับ
เพราะบารมีสูงสุดคือรู้ความเท่าเทียมของสรรพชีวิต ทุกชีวิตล้วนมาจากสุญญตาภาวะทั้งสิ้น
ครับ
เจ๋งไหม
อืม
เป็นหนึ่งเดียวเป็นเอกคตายังเป็นหรือยัง
ถ้าอย่าง ครับ หนึ่งเดียวมีหนึ่งเดียว เราเองก็เป็นหนึ่งเดียว
ต้นไม้ก็ใช่
ครับ
หินแร่ธาตุ
แก้วก็ใช่
แม่นหมด
ก้อนหินก็ใช่หรือว่าขี้หมาก็ใช่
แม่นหมด แม่นหมด
อืม
ทุกอนูในมหาจักรวาล
อืม
สิ่งนั้นมีความรู้แจ้งอยู่เรียกว่าพุทธะ
ครับ
สิ่งนั้นมีพลังอยู่เรียกว่าธรรมะ
ครับ
สิ่งนั้นมีความบริสุทธิ์อยู่เรียกว่าสังฆะนั้นพุทธธรรมะสังฆะก็คือตัวสุญญตาภาวะหรือตัวนิพพาน
ครับ
เข้าใจยัง ปล่อยที่ไหนถึงที่นั้น
อืม ฉะนั้น
คุณไม่ได้ไปแสวงหานะสิ่งนี้มีอยู่แล้วนะต้องเข้าใจนะ
ครับ แต่คุณต้องรู้
มันเป็นไปของมันเช่นนั้นเองนะ
แต่คุณต้องรู้ ว่าคุณมี
อ่า
หนึ่งต้องรู้ก่อนว่าคุณมี
ก็มารับรู้ไงว่าคุณมีสิ่งนี้อยู่
อืม
เข้าใจไหม
เสร็จแล้วก็กลับไปปฏิบัติ
ถูก
ครับ
เพื่ออะไรเพื่อปล่อยไอ้ตัวขัดขวาง
ครับ อืม
ไม่ใช่ไปสร้างนะ
ครับ
ถ้าคิดว่าไปสร้างนะตายนะทุกวันนี้แสวงหานิพพานมันถึงหาไม่เจอ
อืม
ปล่อยกิเลสมันถึงเลยเพราะสิ่งนี้มีอยู่แล้วในทุกอนูในมหาจักรวาลเอาแปะเน้นนะ
ครับ
นิพพานไม่ใช่สิ่งสร้างขึ้น
อืมคุณมีอยู่แล้วทุกคนมีอยู่แล้ว
ถูกต้อง
มีผ้าคลุมอยู่
ถูกต้อง
แกะผ้าออก
คุณเอาตัวนี้ออก
อืมก็กระจ่างสว่าง
อย่างนี้เข้าใจยัง กิเลสคือตัวไปปิดบัง
ครับ
เอากิเลสออกมันถึงเลย
ครับ
ทุกอนูมีอยู่แล้ว กิเลสอะใครสร้างอะ
เราสร้าง
ก็นี่ไง
ครับเราอยาก
ถูกไหม
เราอยากได้เราอยากมีเราอยากเป็นเราอยากทำ
ถูกไหม เขาถูกไงอะถูกไง รู้แล้วติดยึดพอรู้แล้วติดเพราะอะไรติดยึดเพราะไปปรุงแต่งว่าเป็นกูเป็นของกู
ครับ
ถ้าไม่มีตัวกูไม่มีของกูมันก็ไม่ติดยึด
ครับ
เพราะทั้งกูและมึงเป็นสุญญตาภาวะ อย่างนี้เข้าใจป่ะ
ครับ
เพราะนั้นถ้าไม่ปล่อยการยึดติดมึงไม่มีถึงหรอก
ครับไปยังไงก็ไปไม่ถึง
ไม่ถึง ปล่อยเมื่อไหร่ก็ถึงเพราะมันมีอยู่แล้ว
อืม
ไม่ใช่สร้างขึ้นได้นะ นี่ไปแปลผิดๆว่านี่คือสิ่งที่สร้างขึ้น
ครับอืมใช่ถ้าฟังนี่นี่ ยิ่งหา
สิ่งนี้มันมีอยู่แล้วยิ่งหาก็ยิ่งหาย
ยิ่งเดิน
มึงไปหามันเจอได้ไงเพราะมึงต้องหามันมีอยู่แล้ว มึงเพียงแต่เอาไอ้ตัวบังออกมันก็เห็นแล้ว
ก็ยิ่งออกเดินทางยิ่งห่างจากเป้าหมาย
ก็นั่นไงนี่ไง